สมัยนี้ยังมีไหมผู้ชายดีๆที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนัน มี แต่เขาไม่เอามึงหรอกผู้ชายดีๆก็อยากได้ผู้หญิงดีๆไหนบอกดิว่ากูไม่ดีตรงไหน ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมึงเลิกคบกู แม่ไม่มีเสื้อใส่ไปโรงเรียน เอ้าแม่ลืมซัก แล้วแม่ไม่ซื้อเสื้อมาอีกสักตัว โอ้ยเปลืองตังตัวละตั้งเท่าไหร่ แล้วที่ซักทุกวันเนี่ยมันเปลืองน้ำเปลืองแฟบกว่าไหม เออจริงของแก งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อเลย50ตัว อันนี้ประชดใช่ไหม เปล่าอันนี้แม่เห็นด้วยเห็นด้วยกับลูกจริงๆ เฮ้ยหลังจากที่แฟนเราตายจากไปก็อยู่คนเดียวเหงาจัง เราคิดถึงเธอกลับมาหาเราได้ไหม
ได้สิที่รัก
เฮ้ยมาจริงเหรอกูพูดเล่น
อ้าวไงพูดงี้ละที่รัก
ออกไปเลยผีก็อยู่ส่วนผีอย่ามายุ่งกับกู
เมื่อกี้ทำเหมือนจะเป็นจะตาย
พรุ่งนี้กูก็หาแฟนใหม่แล้ว
ฮะ กูว่าจะมาใบ้หวยซะหน่อย
โอ้ยที่รักเมื่อกี้เขาพูดเล่น
ไม่ต้องเลย เดี๋ยวทีนี้กูจะหลอกมึงกับแฟนใหม่ทุกวัน จนกว่าจะช็อกตายทั้งคู่